โบชญาดากอดลูกชายอาชิร้องไห้พร้อมแซะผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก ทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ใบ้คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว เพราะทางด้านพ่อฝ่ายหญิงโทรด่าผู้ชายและฝ่ายชายไปฟ้องแม่จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ แถมวงในยังบอกอีกว่าผู้ชายแอบคุยกับหน้ากากผักขมปี ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนโยงไปที่คู่รักทายาทตระกูลดังอาชิลูกชายฟลุกเกริกพลโบชญาดาและมิย่าลูกสาวพีททองเจือเจงวิไลลักษณ์ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านโบชญาดาโต้กลับข่าวลืออาชิเลิกมิย่าเหตุเพราะนอกใจไปจีบหน้ากากผักขมปี โดยโบชญาดาได้ชี้แจงว่าลูกชายไม่เคยจีบใครไม่เคยนอกใจและไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี ไม่ได้รู้จักกันเลยข่าวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงไลน์ไอจีเบอร์ยังไม่มี ล่าสุดทางด้านโบชญาดาโพสต์รูปกอดลูกชายน้องอาชิร้องไห้โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า คนดีสำคัญที่สุดแอดอจิรวัฒน์ไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ลูกเป็นสุภาพบุรุษไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร รอเวลาพร้อมแล้วทุกคนจะทราบความจริงในขณะที่ทางด้านสตอรี่อินสตาแกรมของโบชญาดาที่มีข้อความว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตัวเองคือโจร แต่คือคนที่ทำผิดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี่คือสิ่งที่ผิดคนพวกนี้แหละที่อันตราย พร้อมกับได้เขียนระบุเอาไว้ว่าจริงที่สุดค่ะยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก แล้วยังคิดว่าไม่ผิดแต่งเรื่องบิดเบือนความจริงน่ากลัวมากที่สุดค่ะ